ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับเรียกว่าโลกตะลึงกันอีกแล้วเกิดขึ้นจริงไทยโค่นมือหนึ่งของโลกบาสเฟรมไร้ปราณีถล่มจีนยับเยิน 2-0 เกมพร้อมกับทะลุชิงเงินรางวัลรวมกว่า 30 ล้านบาทกับการแข่งขันแบดมินตันเจแปนโอเพ่น750 ซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นรายการแจ้งเกิดอีกหนึ่งรายการแล้วไม่ใช่เพียงแค่การเข้าชิงครั้งเดียวนะครับแต่ว่าปีนี้บาสเฟรมของเราเข้าชิงไปแล้ว 7 ครั้งตั้งแต่จับคู่กันมาไม่ถึงปีโอ้โหบอกได้เลยว่าการล้มมือหนึ่งของโลกและก็เป็นมือวางอันดับหนึ่งของรายการมันไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นนั้นติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเจอกันอีกเหมือนเดิมในคลิปนี้ผมเองก็มีเรื่องราวอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับการแข่งขันแบดมินตันเจแปนโอเพ่น 2025 นะครับที่ล่าสุดต้องบอกเลยว่าก่อนหน้านี้คู่ของไทยเราครับหรือว่าบาสเฟรมก็เพิ่งล้มมือวางอันดับ 3 ของโลกจากฮ่องกงมาในรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับผ่านเข้ามาสู่รอบ 4 ทีมซึ่งต้องเจอกับงานหนักก้างชิ้นโตเหลือเกินมาเจอกับคู่มือหนึ่งของโลกจากจีนนะครับอย่างเฝิงอย่างเจ๋อและก็หวงตงปิงและก็ต้องบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยบาสเฟรมครับโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงเกินต้านไล่ต้อนเอาชนะท็อป 1 ของโลกจากจีนไปได้อย่างสุดมัน 2-0 เกมด้วยสกอร์ 21-13 และก็ 21-17 โดยการชนะในเกมนี้ครับเรียกได้ว่ากลับมาด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจจริงๆนะครับมีการแก้เกมได้ดีขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลยและก็เล่นได้อย่างมั่นใจและสามารถคุมจังหวะเกมได้ดีมีอยู่ช็อตหนึ่งนะครับที่ฝั่งของบาสเนี่ยไปวิ่งไล่เก็บลูกมาตีข้ามไปฝั่งจีนครับแล้วช็อตนั้นก็มีน้องเฟรมเนี่ยยืนอยู่บนคอร์ตคนเดียวเจอกับจีน2คนแต่สุดท้ายแต้มนั้นเป็นของไทยเราเรียกเสียงฮือฮาทั้งสนามเรียกว่าสนามแตกกันเลยกับช็อตนั้นนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นการคุมเกมและใจสู้มากๆทำแต้มฉีกหนีอันดับ1ของโลกจากจีนได้อย่างเด็ดขาดทำให้สามารถเก็บแต้มประวัติศาสตร์ในเซตแรกเนี่ย 21-13 คะแนนคือมันขาดเยอะมากนะครับหมายความว่าเรื่องของโมเมนตัมเรื่องของการยืนตำแหน่งเราดีกว่าชัดเจนบวกกับความมั่นใจบวกกับความร้อนแรงมาอยู่แล้วตั้งแต่รอบ 32 ตั้งแต่รอบ 8 คนมันทำให้ฟอร์มออกมาดีมากนะครับยกระดับแบดมินตันของไทยเราอีกขั้นหนึ่งส่วนในเกมที่2นะครับก็ถือว่าบาสเฟรมเนี่ยทั้งคู่ยังคงรักษาฟอร์มการเล่นอันยอดเยี่ยมไว้ได้และก็เล่นได้หลากหลายมากกว่าทั้งการโจมตีที่ดุดันและก็การตั้งรับที่เหนียวแน่นครับทำให้คู่ของจีนเองไม่สามารถงัดฟอร์มเก่งออกมาได้เต็มที่และก็ปิดแมตช์ไปได้อย่างสวยงามอีกในสกอร์ 21-17 คะแนนก็เรียกว่าในศึกแบดมินตันเจแปนโอเพ่นปี 2025 เนี่ยรายการระดับ World Tour Super 750 ถือว่าเป็นรายการใหญ่ระดับโอ้โห top 3 ของโลกได้เลย แล้วการชนะอันยอดเยี่ยมนี้เนี่ยส่งผลให้ผู้บาสเฟรมของเราครับผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศไปรอพบคู่ระหว่างเฉินตั้งเจียกับโตอี้เหวยคู่มือ 4 ของโลกจากมาเลเซีย และก็คู่มือ 2 ของโลกจากจีน ก็เรียกว่าการเข้าชิงรายการนี้เนี่ยเป็นการเข้าชิงครั้งที่ 7 ตั้งแต่ทั้งคู่จับกันมาเลยนะครับยังไม่ถึงปีด้วยซ้ำนะและก็สามารถคว้าแชมป์มาได้ถึง 5 แชมป์และก็รองแชมป์1ครั้ง ซึ่งต้องบอกเลยว่าแบดมินตันเป็นอีกหนึ่งรายการหนึ่งที่สามารถยกระดับนักกีฬาไทยเราได้เลยนะครับกับการระเบิดฟอร์มสุดยอดไปล้มได้ยังไงครับมือหนึ่งของโลกนะสามารถเข้าชิงเจแปนโอเพ่นได้ แล้วก็รอชิงเงินรางวัลรวมกว่า 30 ล้านบาท โดยใช้เวลาการแข่งขันไปทั้งสิ้นเนี่ย37 นาที ซึ่งสถิติที่เคยเจอกันมา 2 ครั้งก่อนหน้านี้นะครับผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะฝ่ายละ 1 ครั้งแบบที่ต้องเล่นถึง 3 เกม โดยครั้งแรกเนี่ยคู่ของไทยเราเป็นฝ่ายชนะ ครั้งที่ 2 เป็นคู่ของจีนเป็นฝ่ายชนะ แต่ว่าครั้งที่ 3 ครับครั้งนี้บาสเดชาพลกับเฟรมสุพิศราจัดหนักจัดเต็มด้วยการมีทีมเวิร์กที่ยอดเยี่ยมนะเอาชนะไป 2 เกมรวดแบบทำลายทุกสถิติที่เคยเจอกันมาก่อนหน้านี้ โดยก็ต้องรอติดตามชมนะครับณปัจจุบันที่ผมลงคลิปเนี่ยทางคู่ของมาเลเซียกับคู่ของจีนอันดับ 4 กับอันดับ 2 ของโลกเนี่ยก็ยังแข่งขันกันอยู่ และก็น่าจะเป็นคู่ของจีนที่สามารถเอาชนะไปได้ด้วยนะครับแนวโน้มตอนนี้มีสูงมาก เพราะโดยเรื่องของอันดับโลกโดยเรื่องของความมั่นใจเนี่ยเพราะว่าเบอร์ 2 เข้าขั้นที่จะเต็งจ๋าเลยที่จะมาชิงกับไทยเราเนี่ยเป็นอันดับ 5 ของโลก และก็เป็นมือวางอันดับที่ 5 ของรายการ แต่ว่าการที่เราไป ล้มอันดับ 1 ของโลกได้เนี่ยมันเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์สุดๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันอีกครั้งหนึ่งกับเส้นทางของบาสเดชาพลกับน้องเฟรมสุพิศรานะครับต้องบอกเลยว่าในรอบ 32 เนี่ยเราชนะคู่จากไทยมาเจอกันเองนะครับแล้วก็ชนะไป 2-1 เกม เป็นคู่ของบาสเฟรมที่ชนะไปได้นะครับหลังจากนั้นก็มาเจอกับคู่ของไต้หวัน เราก็ชนะไปได้อีก 2-0 เกมมาเจอกับคู่ของฮ่องกงอันดับ 3 ของโลกเนี่ยเราก็ชนะไปได้อีก 2-1 เกม แล้วเป็นเส้นทางที่หนักนะครับไม่ใช่ว่าไม่หนักแต่เราสามารถผ่านได้เนี่ยโอกาสเป็นแชมป์มันก็สูงแล้วในรอบ4ทีมก็มาล้มคู่จากจีนมือหนึ่งของโลกได้อีกเนี่ยมันเป็นสิ่งที่น่าเหลือจะเชื่อ ส่วนฝั่งของจีนเองนะครับเขาผ่านไต้หวันมานะในรอบ 32 ทีมเนี่ยก็ชนะมา 2-0 ชนะรอบ 8 ทีมมาเจอคู่เกาหลีเนี่ยก็สบายๆ 2-0 แล้วก็มาเจอคู่ญี่ปุ่นมือ 8 ของโลกก็ชนะมาอีก 2-0 แต่มาแพ้คู่ของไทยเรา 2-0 เกม ถ้าเป็นเรียกภาษาฟุตบอลเนี่ยหรือว่าภาษาวอลเลย์บอลมันก็ถือว่าขาดลุ่ยเหมือนกันอันดับ 1 ของโลกเจอกับอันดับที่ 5 ของโลก ส่วนคู่แข่งที่เราจะต้องเจอนะครับก็เป็นมือวางอันดับ 2 ของโลกจากจีนกับมือวางอันดับ 4 ของโลกจากมาเลเซีย ในรอบ 32 ครับเดี๋ยวผมจะไล่เรียงกันไปทุกคู่เลยนะจีนเจอกันเองครับก็ยังเป็นมือวางอันดับ 2 แหละที่เอาชนะไป 2-0 เกมและจีนเจอกับคู่มาเลเซียก็ชนะไปได้อีก 2-0 ครับในรอบ 4 เนี่ยจีนเจอกับคู่มาเลเซียก็ชนะไปได้อีก 2-0 จนมาถึงในรอบ 4 ทีม ตอนนี้มีแนวโน้มเหมือนกันว่าคู่มือ 2 ของโลกจากจีนเนี่ยมีสิทธิ์ชนะ คู่จากมาเลเซีย เพราะคู่จากมาเลเซียดูเหมือนจะเจองานไม่หนักเท่าไหร่ รอบ 32 เนี่ยไปเจอกับแคนาดา ก็ชนะไปได้ 2-0 รอบ 16 ไปเจอกับอินโดก็ชนะไปได้อีก 2-1 รอบ 8 ทีมไปเจอกับญี่ปุ่นก็ชนะไปได้อีก 2-0 เกม เรียกง่ายๆว่าเส้นทางกว่าจะมาเข้าชิงแชมป์มันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะครับ แต่การที่เราเข้าชิงได้ ยิ่งเป็นสิ่งที่ต้องน่าชื่นชม โดยในรอบชิงชนะเลิศจะแข่งขันกันในวันพรุ่งนี้นะครับ ยังไงก็รอส่งกำลังใจให้กับคู่วัดเฟรมของเราคว้าแชมป์ Japan Open 2025 ซึ่งเป็นรายการระดับ World Tour Super 750 ถ้าเกิดคว้าแชมป์มาได้เนี่ยก็จะถลุงเงินรางวัลรวมกว่า 30 ล้านบาท ยังไงรอชมรอติดตามกันได้เลยนะครับ เอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับ หากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วย คิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลย แล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย